ครับตอนนี้ผมอยู่ที่บริษัทไทยเยอรมันสเปเชียลกลาสนะครับซึ่งเป็นที่รู้จักดีในนาม TGSG นะครับเป็นโรงงานแปรรูประดับประเทศนะครับเราจะได้เห็นข่าวเรื่องค้องนะครับหรือเรื่องพระธาตุผาเงาก็แล้วแต่ที่มีเรื่องกระจกแตกนะครับดังนั้นวันนี้โรงงานไทยเยอรมันนะครับจะมีการทดสอบนะครับกระจกที่จะไปทำพื้น
ใช่ครับ
ผมอยู่กับคุณหลังคุณสำลิดนะครับเราจะมาถามข้อมูลนิดนึงว่าที่จะทดสอบวันนี้มีอะไรบ้างครับ
สวัสดีครับ คือวันนี้เราจะทดสอบกระจกสำหรับการทำพื้นนะครับ
ครับ
ถ้าพูดถึงประเทศไทยเนี่ยเราอาจจะยังไม่มีตัว standard ที่ถูกบังคับในเรื่องของพระราชบัญญัติควบคุมอาคารหรือกฎหมายอะไรต่างๆเราก็เลยไปจับมาตรฐานของอเมริกา
ครับ
เอ เอส ทีเอ็ม
อืมครับ
นะครับขึ้นมาเขาก็จะมีการเขียนร่างข้อกำหนดการทดสอบอะไรเงี้ยให้ได้ตรงตามมาตรฐานไว้
ครับ
เราก็จับตัวเนี้ยมาทดสอบเพื่อให้งานในประเทศเราเนี่ยเป็นกระจกพื้นที่มีมาตรฐาน
ครับ
มีตัวอ้างอิงนะครับทุกที่ที่จะทำอะไรเงี้ยก็คือถ้าทดสอบตามเราหมดก็คือว่าปลอดภัยแน่นอน
แสดงว่าในปัจจุบันในประเทศไทยเรายังไม่มีกฎหมายเรื่องการทำพื้นหรืออะไรที่เป็นกฎหมายเรื่องกระจก
ไม่ถือกับว่าเขียนโดยตรงว่าเป็นพื้นกระจก
ครับ
จานนะครับก็อาจจะเขียนเป็นพื้นทางเดินสาธารณะทั่วไปอะไรลักษณะนั้นนะครับคิดว่าเราน่าจะเป็นที่แรกที่ทำทดสอบ
อืมนะครับวันนี้มีใครมาเป็นพยานบ้างครับ
นะครับ อ่าวันนี้เราก็เชิญอาจารย์หน่วยงานของวิศวโยธานะครับมาเป็นผู้
ครับ
Certify ดูผลการทดสอบออกเอกสารอะไรต่างๆนะครับแล้วก็มีทางคุณวันชัย
ครับ
คุณวันชัยเองก็จะเป็นบริษัทที่ ติดตั้ง ก่อสร้างโครงสร้างของ สกายวอล์ก ที่ นะครับแล้วก็มีทางอาจารย์นะครับมาช่วยเป็น
อืมนะครับ ครับครับ
witness พยานในการดู
ได้ เดี๋ยวเราจะไปไปชมการทดสอบกันนะครับหลังจากการทดสอบเดี๋ยวเราจะนำผลทดสอบมาให้ชมกันนะครับ
ครับ ได้
ฝรั่งกระจกที่เราจะใช้ทดสอบวันนี้เป็นกระจกอะไรครับหนาเท่าไหร่
ครับ อ่า ตัวนี้จะเป็นกระจก heat strengthen นะครับก็คือเป็นกระจกที่มีการผ่านการอบแข็ง
ครับ ครับ
ครับหนาสิบมิล
สิบมิล
สามชั้นนะครับส่วนตรง
แล้วขั้นด้วย
ตรงกลางมันจะเป็นฟิล์มที่เรียกว่า Iono Plus หรือไอ
ครับ
เอ็น พี นะครับฟิล์มตัวนี้จะแตกต่างจากฟิล์มทั่วไปที่ปกติงานอาคารเราจะใช้
อืม
พี วี บี
ครับ
Polyvinyl Butyral นะครับ
เป็นฟิล์มอ่อน
อ่าตัวนั้นอาจจะอ่อนแล้วก็แพ้เรื่องของอุณหภูมิ
ครับ
อ่าเวลาเราไปใช้กลางแจ้งเนี่ยใช้ตัวนี้จะค่อนข้างทนอุณหภูมิได้ดีกว่า
อ๋อ หมายถึงว่าตัวที่เรากำลังจะทดสอบตัวนี้นะครับ
ใช่ถูกต้องครับเหมาะสมกว่า
ครับ
ครับ
อันนี้สำหรับเห็นว่าทาง TGSG เองโดยปกติก็จะต้องมีการ เห็นคุณวินัยพูดว่าในอนาคตจะพยายามทำให้กระจกบางแต่แข็งแรง
ครับ ถูกต้องครับ
นะครับ
คือการครับ
ก็ไม่จำเป็นต้องใช้สามหรือเปล่าในอนาคต
จริงๆตามมาตรฐานการทดสอบตัวนี้นะครับ เอ เอส ซี เอ็ม เนี่ยเขาก็มีถ้าเกิดกรณีที่เป็นสองชั้นเนี่ย
ครับ
เขาจะบังคับให้ทดสอบทุกครั้งที่มีการ develop โครงการ
อื
นะครับแต่พอมีสามชั้นขึ้นมาเนี่ยจริงๆตามมาตรฐานบอกว่าไม่ต้องทดสอบก็ได้ใช้การคำนวณอ้างอิง
ม ครับ
อ่าแต่ตัวนี้เราจะทดสอบตัวสามชั้นให้ดูว่าเฮ้ยเราจะ warranty ว่าการคำนวณของบริษัทเราเนี่ย ได้ตามมาตรฐาน
อืม
นะครับ เพราะทั่วไปแล้วถ้าเกิดจะใช้สองชั้นจริงๆอ่ะจริงๆทำได้แต่แผ่นอาจจะได้เล็กลง
ครับ
อ่าแต่ว่าเวลาเราทำสกายวอล์กเราอยากได้
เหมือนกับลูกฟักมันจะต้องกว้างหน่อยอะไรอย่างนี้ใช่ไหมครับ
โล่งๆอ่า ใช่ครับเพราะส่วนใหญ่โปรเจกต์ที่เราทำมาเนี่ยก็จะค่อนข้างอยู่สเกลประมาณนี้
ครับ
ครับ
ถ้าเป็นฟิล์มตัวแข็งทั่วไปถ้าเป็นทางจีนก็จะเรียก เอสจีพีอ่า
เอสจีพี จริงๆเราไม่อยากเรียกจริงๆอย่าอย่าเรียกว่าเราไม่อยากเรียก
ครับ ครับ
ทาง ผู้ผลิตเองครับ
ครับ
original ของเขาจริงๆผู้ผลิตคือดูปองนะครับเพราะนั้นเราเรียกชื่อที่มันเป็นชื่อทางวิทยาศาสตร์ดีกว่าเหมือนเราเรียก พี วี บี Polyvinyl Butyral
ครับ ครับ
นะครับเราก็เรียกไอ้ฟิล์มตัวนี้ว่า ไอ เอ็น พี
ครับ
Ionoplus
ก็คือให้เราเรียกสั้นๆว่า
ครับ
ไอ เอ็นพีโอเคโอเคนะครับสำหรับสำหรับช่างหรือผู้ประกอบการรายย่อยนะครับถ้าเปลี่ยนมาใช้ตัวฟิล์มแข็งปัจจุบันก็จะเรียกว่า
ไอ เอ็นพีครับดีกว่า
ไอเอ็น
ไอเอ็น
พีโอเค
พี ครับ ตามมาตรฐานบอกไว้ว่ากระจกแผ่นใดแผ่นหนึ่งต้องแตกนะครับก่อนทดสอบ อันนี้ยังไม่ถึงนะครับกระจกยังไม่แตกอ่า
อ่านะครับ
โอเคครับ
กระจก heat strengthen นะครับสังเกตการแตกว่ามันจะวิ่งเข้าเฟรมนะครับวิ่งเข้าขอบ
ตามเลย
ตอนนี้จะมีคนเจ้าหน้าที่นะครับนำโหลดนะครับนำโหลดสามก้อนสามก้อนนะครับซึ่งโหลดเนี่ยนะครับน้ำหนักที่สี่สิบหกกิโลกรัมสองก้อนแล้วก็หนึ่ง สี่สิบห้ากิโลกรัมหนึ่งก้อนนะครับ
รอแป๊บนึงครับรอแป๊บนึงครับให้สัญญาณกด
เขาจะเอาสี่สิบหกเนี่ยวางลงไปนะครับวางลงไปแล้วก็ทิ้งไว้หนึ่งนาทีแล้วก็สี่สิบหกอีกหนึ่งก้อนวางลงไปอีกหนึ่งนาทีแล้วก็เอาสี่สิบห้าลงไปนะครับ
เวลาด้วย เอกพร้อมยัง
แล้วทิ้งไว้สิบนาทีนะครับเพื่อจะดูว่าเมื่อโหลดลงไปแล้วกระจกแผ่นอื่นจะแตกไหม
โอเคนะครับหนึ่งสองสามครับวางโหลดลูกแรกนะครับ
รอรอหนึ่งนาทีรอหนึ่งนาทีเอกให้สัญญาณด้วย ศูนย์จุดหนึ่งแปด
อ่าตอนนี้กระจกโก่งไปประมาณ ศูนย์จุดหนึ่งแปดมิลลิเมตรนะครับ
นะครับวางสี่สิบหกกิโลกรัมลงไปกระจกโก่งไปศูนย์จุด
ศูนย์จุดหนึ่งแปด
ครับ
มิลลิเมตร คือวันนี้ target เราคือต้องไม่เกิน สามจุดแปด มิลลิเมตรนะครับอ่าเพราะว่าเราวัดเรียงไงเดี๋ยวเราเวลานาทีที่สองนะครับ ตามมาตรฐานคือให้โหลดในอัตราที่มีเวลาเป็นตัวกำหนดด้วยห้า สี่ สาม สอง หนึ่งเอาโอเค ลองครับ
นี่เป็นก้อนที่สอง
แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง
ศูนย์จุดสามแปด ศูนย์จุดสามแปด
นี้
ศูนย์จุดสามแปดมิลลิเมตรนะครับ
ความโก่งก้อนก้อนที่สอง
ข้อที่สองครับ
ครับ ศูนย์จุดสามแปดรออีกหนึ่งนาที
ศูนย์จุดหนึ่งแปด เก้าแปดเจ็ดหก ห้าสี่สามสอง
นี่ก็จะครบสองนาทีนะครับก็จะโหลดก้อนที่สามนะครับซึ่งมีน้ำหนักสี่สิบห้ากิโลกรัมลงไปนะครับรวมกันครับก็จะเป็นสี่สิบหก
หนึ่ง
สี่สิบหกและก็สี่สิบห้ากิโลกรัมแล้วก็ อันเนี้ยนะครับเขาจะทิ้งโหลดไว้ที่สิบนาทีนะครับทิ้งโหลดไว้ที่สิบนาที อันนี้ค่าความโก่งนะครับอยู่ที่ศูนย์จุดหกสาม
ศูนย์จุดหกสาม เราจะทำการทิ้งไว้สิบนาทีนะครับแล้วมาดูผลว่าจะมีกระจกแตกเพิ่มหรือเปล่าแล้วก็โก่งเกินหรือเปล่านะครับ
การทดสอบ พวกนี้มันต้องมีที่อ้างอิง
ครับผม
ไม่ใช่เอาคนไปยืน คือการที่เอาคนไปยืนสิบคนหรือเท่าไหร่ก็ตามแต่เนี้ย มันเป็นแค่แค่ว่าให้รู้แค่นั้นเองแต่ว่าจริงๆเราไม่ได้เทสให้มันพัง
ครับ
มันคือมันจะอยู่ที่ deflection มันผ่านไม่ผ่านยกตัวอย่างเช่นเวลานี้ที่ผมที่ผมดูอยู่นะครับ
ครับผม
เวลานี้เราเราได้เอ่อต้องไม่เกิน สามจุดแปด
ครับ
เราเวลานี้เราได้แค่จุดหกหกยังไม่ถึงเลยนะครับซึ่งซึ่งมันน้อยมาก
อืม ครับ ไม่ได้ใกล้เลยด้วยซ้ำไปครับ
เออ ก็ สามจุดแปด ให้ได้ไม่เกิน สามจุดแปดแต่เวลานี้ได้แค่จุดหก
ครับ ครับ
ก็ซึ่งถือว่าถือว่า
อยู่ในความปลอดภัยสูงอยู่
โดยวาล์วนี่เราใช้ของฮิสเต็งตัวนี้แล้วของของไทยเยอรมันเนี่ยตัวนี้
ครับ ก็คือตัวนี้ทดสอบก็จะไปใช้ที่ดอยวาว
ใช่ครับใช้อยู่แล้วครับใช้อยู่แล้วติดตั้งเสร็จแล้วครับ
อ๋อใช้อยู่แล้วครับ ครับก็สำหรับใครที่ไปจะไปเที่ยวดอยวาวในอนาคตก็ มั่นใจได้มั่นใจได้นะครับเดี๋ยวจะมั่นใจมากกว่านี้หลังจากการทดสอบครบสิบนาทีครับครบสิบนาที
เรามั่นใจได้ครับนั่น อ๋อครับ เวลานี้ดูคร่าวๆก่อนก็
<laughs> ครับ
ความโก่งเราให้ได้ถึง สามจุดสามจุดแปด นะฮะเวลานี้ได้แค่จุดหกหกเองครับ
ครับผม ครับสบายใจได้นะครับสบายใจได้
ครับผม
อาจารย์ครับในในฐานะที่อาจารย์ดูแลเรื่องเรื่องงานความแข็งแรงพวกสเต็งอะไรพวกนี้นะครับการทดสอบแบบนี้มันจะเป็นประโยชน์ยังไงกับผู้ประกอบการบ้างครับอาจารย์
มันเป็นการยืนยัน
ครับ
พฤติกรรมที่แท้จริงของวัสดุ เพราะว่าก่อนที่เขาจะ
ครับ
ทำการผลิตเนี่ยเขาก็จะทำการคำนวณ
ครับ
คำนวณทางทฤษฎีเป็นการคาดการณ์ โดยการคำนวณด้วยตัวเลข แต่ว่าของจริงเนี่ยเป็นยังไงมันอาจจะไม่ตรงกับที่เราตั้งสมมติฐานตอนคำนวณก็ได้
ครับผม
การทดสอบจริงเนี่ยมันจะเป็นการ confirm ว่าที่คำนวณไว้อะ มันเป็นอย่างนั้นจริงๆ
ครับโลกหรือภาคประชาชนเนี่ยจะรับรู้เรื่องพวกนี้ได้มากน้อยแค่ไหนและควรจะรับรู้ยังไงบ้างครับอาจารย์
เหลืออีกประมาณห้านาทีนะครับตอนนี้
ผมว่าใน ในในมุมมองของประชาชนจริงๆเนี่ยเขาอาจจะไม่ลงลึกทางเทคนิค
ครับ
เขาก็จะดูว่าปลอดภัยหรือไม่แค่นั้นคือถ้าเกิดว่า ใช้งานแล้วมันปลอดภัย มันร้าวแต่ว่ามันยังไม่แตกจนพังหมดมันก็ถือว่าปลอดภัยเขาก็จะอุ่นใจจริงๆก็คือถ้าเราเผยแพร่ว่าเราทดสอบแล้ว มั่นใจได้ไม่ต้องกลัวปลอดภัยอย่างเงี้ยก็คือสิ่งที่เขาจะรู้สึกอ่าเป็นความรู้สึกของประชาชน
ครับ และมีการไปประกาศหรือว่าให้เขารู้ได้ยังไงครับว่าถ้าเขาจะไปเดินที่พวกสกายวอล์กต่างๆจะมีความปลอดภัยมากน้อยแค่ไหนครับ
อ๋อ พวกพวกเนี้ยจริงๆก็ไปโชว์ตรงนั้นเลยคืออย่างเช่นในสถานที่ อ่าที่ที่เป็นจุดท่องเที่ยวอ่ะอาจจะมีศูนย์บริการนักท่องเที่ยวแล้วก็มีการให้ความรู้ก็ได้ว่าอันเนี้ยเป็นการก่อสร้างที่เราทำเป็นไปตามมาตรฐานสากล มีการทดสอบ เพื่อความมั่นใจเรียบร้อยแล้ว มาเที่ยวแล้วเนี่ยไม่ต้องกลัว
อันนี้คือบังคับหรือควรจะเป็นครับอาจารย์
ผมว่ามันก็ไม่ถึงกับต้องบังคับนะแต่มันแล้วแต่การประชาสัมพันธ์มากกว่าว่าเราอยากให้คนมาเที่ยวเขาอุ่นใจหรือเขาได้เรียนรู้อะไรใหม่ๆว่าเออมีการทดสอบแบบนี้ด้วยนะมาเที่ยวแล้วเนี่ย
ครับ
สาม สองหนึ่ง โอเคครบตามกำหนดนะครับระยะ ศูนย์จุดเจ็ดศูนย์ มิลลิเมตรนะครับ ตกโก่งไปไม่ไปไม่ถึงหนึ่งมิลนะครับประมาณศูนย์จุด
โอเคครับผม เอาของออก
เดี๋ยวเราจะเอาลูกตุ้มน้ำหนักออกเลยนะครับอันนี้คือเป็นการทดสอบ การทดสอบที่หนึ่งนะครับการทดสอบ Point Load หรือ Concentrate Load จบเท่านี้กระจกไม่แตกเพิ่มโก่งไม่เกิน สามจุดแปด มิลนะครับ
เวลาเราทำ point load ตรงนี้นะครับทำไมบางจุดกระจกมันแตกแบบห่างบางจุดกระแตะจกแตกละเอียดอยู่ที่ความร้อนหรือเปล่าไออยู่ที่ความ
ครับ อ่ะ อยู่ที่การอบด้วยแล้วก็อยู่ที่
ครับ
pattern การแตกด้วยครับอาจารย์
อ
บางทีที่
ืม
เวลาที่กระจกมันแตกไปที่ตรงตรงมุมไหนแล้วเนี่ยตรงนั้นมันจะ
ครับ
weak มันจะอ่อนแอนะครับเวลาที่มันมี
อืม
load กระทำไปอ่ะ
ครับ
ก็ตรงนั้นมันก็เลยเลยพยายามจะแตกเพิ่ม ครับแค่นั้นเอง
คืออย่างถ้าเป็น temper มันจะมีมาตรฐานว่า
ครับ
อ่า เท่านี้แตกกี่เม็ดอะไรพวกนี้ใช่ไหมครับอันนี้มีมีมาตรฐานเรื่อง
ครับ อ่า โดย โดยปกติ temper จะแตกเกินสี่สิบเมตร
ครับ
อ่าแต่ของไทยเยอรมันเนี่ยแตกเกินร้อยเมตรส่วนใหญ่
อืม
นะครับจะค่อนข้างอบ ได้หรือเม็ดยิ่งเล็กก็เขาเรียกว่าความ safety ก็จะค่อนข้างสูงขึ้น
แสดงว่าการเป่าเย็นฉับพลันมากกว่าหรือว่าอย่างนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ครับ ส่วน heat strengthen เนี่ยถามว่ามี pattern การแตกมีควบคุมไหม ตัวนี้จะจะควบคุมที่ stress ที่ผิว
ครับ
นะครับจะไม่ได้ควบคุมเรื่องของการแตกอะไรอย่างนั้น
อ
stress คือมันเป็น range ค่อนข้างกว้าง
ืม ครับ
เพราะนั้นเวลาที่เราผลิต heat strengthen น่ะ ดูมันจะยากกว่าเดี๋ยวให้เจ้าหน้าที่เช็คกลางๆนิดนึงนะครับ
ตอนนี้จะมีการทดสอบโดยการเอาเอาโหลดของน้ำนะครับใส่เข้าไปที่พื้นนะครับเพื่อให้เพื่อให้พื้นเนี่ยรับหนักได้อีกประมาณหนึ่งชั่วโมงใช่ไหมครับ ทิ้งพี่หลังทิ้งไว้หนึ่งชั่วโมงใช่ไหมครับ
อ่าเดี๋ยวเราจะทดสอบใส่น้ำเข้าไปเรื่อยๆจนเกือบเต็มนะครับอาจารย์แล้วก็ทิ้งไว้หนึ่งชั่วโมงเพื่อให้ดูพฤติกรรมว่าเวลามันแตกไปแล้วเนี่ยมันจะอยู่ได้จริงไหม
ครับ ครับ
การทดสอบก็คือเราจะใส่น้ำหนักไปประมาณสี่รอบนะครับสี่นาทีนะครับให้ได้ ตามที่กำหนดคือ สองพัน กิโลกรัมหรือ ห้าร้อย กิโลกรัมต่อตารางเมตรนะครับ เราก็จะทิ้งไว้หนึ่งชั่วโมงเพื่อดูพฤติกรรมว่าจะเกิดอะไรหลังจากนั้นไหม
ครับ
ถ้าจะให้ทดสอบผ่านก็คือต้องโก่งไม่เกินประมาณสี่มิล สี่มิลลิเมตร
ครับผม
นะครับหรือประมาณ สามจุดแปด มิลที่เป็น target เราวันนี้
ครับ
สามแรงครับ ใกล้เคียงครับอาจจะบวกลบนิดหน่อยนะครับ
ตอนนี้น้ำหนักของน้ำได้แล้วเท่ากับว่าห้าร้อยกิโลกรัมต่อ
น้ำหนัก ห้าร้อยกิโลกรัม
ต่อตารางเมตร
ใช่ครับ
ทีนี้ถามคุณหลังนิดนึงครับในกรณีที่เราเวลาเราเช็คค่าความแข็งแรงของมันเนี่ย
ครับ
ด้านริมมันมี support อยู่แล้ว
ครับ
เราเช็คที่ตรงไหนบ้างครับ
เราเช็คที่ตรงกลางเลยครับ
กลางอย่างเดียวอ๋อ
อ่าเราจะมีตัวเกจเช็คอยู่ที่ตรงกลางเวลากระจกโก่งก็จะโก่งโค้งอย่างเงี้ยเป็นแอ่งกระทะนะครับเพราะนั้นตรงนั้นเป็น
ครับ ครับ
critical สุด
ครับ
เราก็จับตรงกลางเลยว่ามันโก่งมากที่สุดเท่าไหร่
อืม ตรงริมเราก็ไม่นับเพราะมันมีความแข็งแรงอยู่แล้ว
เราใช่ครับ
ครับ
ไอเดียร้อยห้าสิบถ้าสามร้อยก็คือหกร้อยก็หกสิบเซนเวลานี้เขาทำไว้เจ็ดสิบเซนมันอยู่ แปดร้อย เอ่อดีไซน์เป็นสามร้อยกันสามร้อย
ทางเดินครับ ที่เราทดสอบเอาน้ำใส่เนี่ยจะโก่งประมาณ สี่จุดเจ็ด มิลนะครับหลังจากนั้นเนี่ยพอเราทิ้งไว้หนึ่งชั่วโมงเราพบว่ากระจกมันมีการดิดตัวขึ้นมานิดนึงนะครับตอนนี้อยู่ประมาณ สี่จุดศูนย์แปด มิลลิเมตรนะครับ
นี่ก็ถือว่าจบการ test นะครับก็คือเราเริ่มต้นตั้งแต่
อ่ะ
เรื่องการเอาลูกตุ้มนะครับสี่สิบหกกิโลหนึ่งนาที
ครับ อ่าครับ ครับ
สี่สิบหกกิโลหนึ่งนาทีและสี่สิบห้ากิโลหนึ่งหนึ่งนาที
สามลูกอ่าใช่ครับ ครับ
แล้วก็ทิ้งไว้สิบนาที
ครับ
อันนั้นผ่านเรียบร้อยแล้วมาถึงขั้นตอนที่เราใช้น้ำหนึ่งตารางเมตรต่อห้าร้อยกิโลกรัมนะครับอันนี้ก็เป็นสี่ตารางเมตรก็ประมาณ สองพัน กิโลกรัม
ประมาณสี่ตารางเมตรที่อ่า สองพัน กิโลกรัมใช่ครับ
สองพันกิโลกรัมนะครับทดสอบที่หนึ่งชั่วโมงนะครับอันนี้สิ้นสุดการทดสอบแล้วปรากฏว่าค่ามีค่าการเปลี่ยนแปลงยังไงบ้างครับ
ค่าความโก่งเนี่ยอยู่ประมาณสี่มิลนะครับสี่มิลก็คืออยู่ใกล้ๆกับ
ครับ
ถ้าเราเรียกว่าเป็น L ส่วนห้าร้อย
ครับ
นะครับก็คืออยู่ใกล้ๆนั้นแต่ถามว่าเราก็จะมาดู limit ของของ standard อีกทีหนึ่งว่าให้เท่าไหร่
ครับ
อ่าและอีกหนึ่งที่เราดูก็คือ กระจกมีการแตกเพิ่มหรือเปล่า
ครับ
นะครับจากการสังเกตเบื้องต้นที่ขอบเนี่ยก็คือจะไม่มีขอบแผ่นที่เราไม่ได้เบรกก็คือแผ่นที่แผ่นกลางกับแผ่นล่าง
ครับ
จะไม่พบรอยแตกเพิ่มนะครับก็คือผ่านการทดสอบ
วิธีวิธีการสังเกตอย่างหนึ่งนะครับกระจกที่แตกนะครับมันจะด้านข้างมันจะมองเห็นเป็นเป็นรอยแตกนะครับ
อ่าจะเห็นรอยเส้นเลย
ส่วนไอตัวที่ไม่แตกก็คือมันจะไม่เห็นมีรอยร้าวรอยอะไรเลยนะครับ
ใช่ครับใช่ครับ
อันนี้ก็ถือว่าผ่านการทดสอบซึ่งซึ่งทางโรงงานเห็นบอกว่าจะเพิ่มน้ำหนักขึ้น
อ่าเดี๋ยวเราจะลองใส่น้ำหนักเพิ่มเข้าไป ให้ใกล้ๆล้นเลยนะครับ
อืม
คือโดยคนทั่วไปเนี่ยเข้าใจว่าเอ๊ะกระจกไปเดินมันอันตรายไหม
ครับ
เนี่ยขนาดมันแตกแล้วนะครับมันเกินกว่ามาตรฐาน มันก็จะยังอยู่ไหมอ่าเดี๋ยวเราจะลองทดสอบอัดน้ำเพิ่มเข้าไปอีก
ครับ
นะครับ
ครับ
ระดับน้ำอยู่ที่หกสิบแปดเซนติเมตร ครับ ปิ่มละปิ่มขอบนี่นะครับกบไปประมาณห้ามิลครับ ปลอดภัยเข้าไปช่วย
ครับตอนนี้ผมอยู่กับคุณก้อยนะครับซึ่งเป็นทีมติดตั้งกระจกนะครับทั้งที่เมืองกาญและก็ที่ดอยเวานะครับจังหวัดเชียงรายนะครับซึ่งใช้กระจกของไทยเยอรมันสเปเชียลกลาส
ใช่ค่ะ
นะครับทีนี้มีความมั่นใจมากแค่ไหนที่นำกระจกไปติดตั้งแล้วว่าทีมงานตัวเองจะปลอดภัยนะยังยังไม่ต้องพูดถึงค่าการคำนวณนะครับ
ค่ะ ก็หลังจากที่คือจริงๆแล้วเดิมอ่ะเรามีความมั่นใจในกระจกของ เอ่อทางนี้อยู่แล้วนะคะเรายิ่งวันนี้เราได้มีการที่จะมาดูผลเทสด้วยด้วยด้วยตาเราเองทำให้เรามีความมั่นใจมากขึ้นนะคะ
ครับ
รวมถึงทีมงานเราที่ไปติดตั้งก็เราก็สามารถบอกได้อย่างเต็มปาก แล้วก็มั่นใจเพิ่มขึ้นอีกอะค่ะ แล้วก็เดี๋ยวจะมีการออกบูธที่ทางวันที่เก้าที่ทางดอยเวาเราก็สามารถพูดได้เต็มปากอีกเหมือนกันค่ะว่าผลิตภัณฑ์หรือว่าสินค้าเนี่ยดียังไง
อืม ครับ
แล้วก็ คนที่มาเดินเนี่ยมั่นใจได้เลยนะคะว่าปลอดภัยแน่นอนค่ะ
ครับก็คือที่ดอยเวาวันที่เก้านี้จะเปิด
ใช่ค่ะ
นะครับซึ่งผู้ออกแบบโครงสร้างก็จะเป็นอาจารย์วันชัย
ก็คือพี่วันชัยค่ะพี่วันชัยเป็นคนทำโครงสร้าง
นะครับอาจารย์วันชัย
พี่วันชัยเป็นวิศวกรใหญ่ทำโครงสร้างที่ทางดอยเวา
ครับ ครับ
ซึ่งของก้อยเองอ่ะเป็นคนที่แค่ติดตั้งกระจกอะค่ะ
ครับก็ให้ความมั่นใจกับคนที่จะไปเดินที่สกายวอล์กนิดนึงครับ
ค่ะ ค่ะ ก็อยากให้คนวันที่เก้านะคะ ที่งานที่พระธาตุดอยเวาอะค่ะ ก็คือมั่นใจได้เลยนะคะว่า สำหรับใครที่มาเดินที่สะพานกระจกแห่งนี้ค่ะ ในไม่ว่าจะเป็นเรื่องของโครงสร้าง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของกระจก มั่นใจแน่นอนค่ะ ว่าเดินแล้วปลอดภัยนะคะ ยิ่งการเทสวันนี้ทำให้เรามั่นใจมากขึ้นแน่นอนค่ะ
ครับ
พอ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  เช็คเช็คเช็คไอ้ลูกน้ำ น้ำน้ำ
มามามาแล้วเลยนี่แถวนี้
ยืนริมยืนริมริมหน่อยพี่
ไม่เป็นไร
<laughs>
เดี๋ยวไปตั้งกล้อง